พ่อ
หยัง
พ่ออยู่กับอีแม่มาจักปีแล้ว
ห่วยแต่อ้ายมึงก็ยี่สิบห้าปี
เออ
กูแต่งงานกับสี่ปีก็ได้อ้ายมึงก็สิยี่สิบเก้าปีนี้แล้ว
อ๋อ อืม
อิหยังล่ะ
โอ้โดนตะเนี่ย
เหรอ
ว่าคือผู้สาวคบกันจะผิดกันนับเทื่อก็บ่ได้ มีเทคนิคอิหยังดีๆก็บอกแหน่
เอ้ามันจะไปยากวะเทคนิคการใช้ชีวิตคู่อยู่นำกันได้โดนๆนี่มันบ่ยากจักเม็ดเด้อบทฟังพอเด้อเฮานี่ เป็นผู้ชายเฮาต้องตั๋วเก่งตั่ว
บะ เขาก็มีแต่ความซื่อสัตย์จั่งสิอยู่นำกันได้โดนสิมาตั๋วกันจั่งใดบ้าหรือเปล่าเนี่ย
หวยบ่บ้าแหละมึง มึงสังเกตบ่มื้อเช้านี่
ฮะ
แม่มึงถามกูว่าข้อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
เออ
กูตอบว่าจั่งใด
แซ่บอยู่
เออแม่มึงเฮ็ดแนวกินแซ่บบ่บัดนี้
อืมเข้ม
นั่นเด้ซั่น
โอ้โหแม่นเป็นละเนาะ
แล้วมื้อก่อนนี่มึงจำได้บ่ตอนที่แม่มึงไปซื้อชุดใหม่มาจากตลาดนั่นเลาถามกูว่าจั่งใดถามว่าเฒ่าๆข้อยใส่ชุดนี้แล้วอ้วนบ่
อืม
กูตอบว่าจั่งใด
ก็บ่ได้ล่ะ
แม่มึงใส่แล้วอ้วนบ่บัดนี้
อ้วน เอ้า
แล้วทั้งหมดที่กูเว้ามาน่ะมันความจริงหรือตั๋ว
ตั๋ว
ตอนกูตั๋วนั่นแม่มึงยิ้มหรือหน้าบูด
ยิ้มอืม
ฮู้ไปบัดนี้ว่าเฮาเป็นหยังจั่งต้องตั๋วเก่ง